สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะแนะนำว่า 1 วันเนี่ยเราไม่ควรพลาดอะไรบ้างในการเล่น mir4 ในแต่ละวันนะครับขั้นแรกเรามาที่ร้านค้าครับแล้วไปที่ผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับ อันเนี้ยก็จะมีหัววิญญาณนะครับ แล้วก็ skin คัมภีร์นะครับ ก็กดซื้อไปให้หมดเลยครับ ต่อมานะครับของกินเนี่ยถ้าใครยังไม่มีไอตัวขยายกระเป๋าเนี่ยก็ซื้อไปได้เลยนะครับ เพราะว่ายังกระเป๋าก็ไม่พออยู่แล้ว อันนี้นอกเรื่องหน่อยครับ ต่อมามาทั่วไปนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ซื้อไปเลยครับ3ครั้งนะครับ เราก็จะได้ตั๋วพวกเรียกสมุดทักษะตั๋ววิญญาณ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เก็บไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีที่ล็อกอินรายวันตรงนี้นะครับ เข้าร่วม 28 วันนะครับ รับให้หมดเลยครับ ต่อมาเป็นพอทัล จัสตุรัสเวทมนต์ครับ ก็มีกี่ครั้งก็ลงให้ครบเลยครับ ยอดเขาลับแลก็ลงให้ครบเลยครับ ก็ยิ่งใช้ขั้นสูงเนี่ย ก็มอนจะยิ่งโหดขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นเรดครับ ลงให้ครบเลยครับ จะได้ของดีๆ เช่นเดียวกัน แนะนำว่าให้ลงที่เราลงไหวนะครับ จะใช้เวลาไม่นาน ตั๋วจู่โจมบอส อันนี้ก็ทุกๆวันนะครับทำให้ครบ ต่อมาเป็นภารกิจรายวันครับ ภารกิจรายวันเนี่ย ผมจะแนะนำเป็น Dark Steel หรือไม่ก็พวกของอัปเกรดนะครับ อย่างเช่นแป้งวาวับ หรือว่าพวกหินนี่ก็ได้ครับ เพราะว่าหายากเหมือนกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ